รู้ไว้ใช้เวิร์ก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามเทคนิคของเกษตรกรของพี่คนนี้นะครับ ว่าเขามีเทคนิคอะไรในการเลือกใช้ใบมีดโรตารี่นะครับ กับรถไถของเขานะครับ กับสภาพดินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทคนิคอะไรเทคนิคดีๆจากพี่เขานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ผมขออนุญาตพี่สุวัสดิ์แนะนำตัวอีกทีนึงครับ
ครับผมสุวัฒน์นะครับ อยู่หนองพับหัวหินเนี่ยครับ เป็นเกษตรกรที่ทำรถไถมาตลอดนะครับ
ครับ
ที่เราทำไร่ทั้งทำไร่ตัวเองแล้วก็รับจ้างทั่วไป
ครับ อย่างวันนี้คือดีไซน์เนาะ
ดินทรายครับถ้ายังแปลงนี้ดินทรายที่ทำอยู่เนี่ย
ครับ ครับพี่สุวัสดิ์มีเทคนิคยังไงครับในการเลือกใช้ใบมีดโรตารี่เพื่อมาตีดินอย่างดีไซน์นะพี่สุวัสดิ์มีเทคนิคยังไงบ้างครับ
ก็ ประสบการณ์ที่เราใช้รถมานานนะที่เราอยู่กับโรตารี่อยู่กับไอ้นี่มานานนะ
ครับ ครับ
คือเราก็หาประสบการณ์ว่าใบมีดชุดนี้ทำแล้วดีไหม
ครับ
เหนียวไหมคมไหม
ครับ ครับตอนนี้เจอแล้ว
ครับผมเจอแล้ว
เป็น ของอะไรนะเป็นของอะไรนะครับ
ของสามิตรครับ
อ๋อเป็นของสามมิตรเมื่อกี้เราไปลองถ่ายมาแล้วแหละ
สามิตรครับ ใช่ครับ
มีปะทะหินไปหนึ่งซิงเกิลดังปึ้ง
ไม่เป็นอะไรครับครับของบริษัทสามิตรนี่ที่ผมใช้มาก็หลายปีแล้วนะ
ไม่เป็นอะไรยังใช้งานได้ โอ้ ครับ
ไม่ค่อยหักครับไม่ค่อยหัก
ครับ อันนี้ครับรู้ไว้แล้วจะใช้ work เลยครับว่าใบมีดโรตารี่ของสามมิตรเราเจอหินนะครับก้อนขนาดนี้ครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่หัก
ไม่ค่อยหักครับอย่างน้อยก็แค่บิดนิดๆก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วพวกนี้
ใช่ครับ อ๋อ วันนี้นะครับก็ EP นี้ก็จะประมาณนี้ในส่วนของใบมีดนะครับ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับโปรดติดตามไว้นะครับว่าเพราะว่าพวกเรารู้ไว้ใช้เวิร์กขอบคุณครับ